สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นวันเกิดของลูกชายคนเล็กของเราสองคน คือไลออนนะคะ ไลออนครบหนึ่งขวบนะคะ พ่อกับแม่ก็ขออวยพรให้ไลออนมีความสุขมากๆนะคะ โตขึ้นเป็นเจ้าคนนายคน แล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ เป็นที่รักของเพื่อน เป็นที่รักของคนในคนที่ทำงานอะไรทุกๆอย่างเลย เป็นคนดีนะคะ เป็นเจ้าคนนายคน เจริญในหน้าที่การงาน ก็จะมีพ่อแม่ แล้วก็พี่เกอร์อยู่ข้างๆเสมอนะคะ รักลูกนะคะ
อ่าขอให้หลานไลออน สุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุข เป็นที่พึ่งของครอบครัว และญาติพี่น้อง คุณพระคุ้มครอง เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นเจ้าคนนายคน โชคดีครับ
สิงโตเป็นเจ้าป่า ไลออนเป็นเจ้าคนนายคนครับ
Birthday ค่ะไลออนหลานรักขอไลออนรวยๆเฮงๆค่ะ
สันวันเกิดนะครับหลานไลออน ขอให้หนูเป็นเด็กดี สุขภาพแข็งแรง แล้วก็โตขึ้น ขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆ เป็นเจ้าคนนายคนนะคะ
เป็นเด็กดีนะคะให้สุขภาพแข็งแรง เป็นเด็กดีของพ่อแม่นะคะ
เป็นเด็กดี เรียนเก่
เก่ง
งๆ โต
ๆดูไว้
ไวๆ แข็งแรง